โอ๊ยไปแล้วลงไปแล้ว หันไปทางนู้นดิกด หันไปให้ดู ลมฟังไปแล้ว เอ้าพี่กดซ่อมได้เหรอ
ร่มรุ่นนี้ดี
เธอรุ่นของก็ดีจริงๆ โอ้ลมมาแรงจริงๆเลย เราต้องเจอพายุกันแน่ๆเราต้องติดเกาะกันแน่เลยพี่กด เราติดเกาะอยู่กลางน้ำกันแน่เลย เราจะเอาชีวิตรอดในนี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้ว แพมันน้อยเกินไปสำหรับเรา เดี๋ยวเราจะสร้างแพใหญ่ๆๆๆเลยนะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพี่นุ้ยอีกแล้วนะคะพี่นุ้ย NNKChannel นะคะวันนี้พี่นุ้ยมีเมนูเด็ดมาอีกแล้วนะคะ อ้าวอะไรนะพี่กด เตา วันนี้พี่นุ้ยจะมาทำ คอหมูย่างกลางน้ำนะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะ ขนของขึ้นแล้วก็จะไปนู่นโอ้ยปลามาตอดพี่นุ้ยดีจริงๆเลยปลาสงสัยมันจะหิว นี่นะพี่กดก็เราทำการขนของแล้วนะคะ อ้าวโหตอนนี้ก็บรรยากาศ เย็นอีกแล้ว ปักหมุดปักหมุดปักหมุด ปักหมุดได้เลยพี่กดปักหมุดได้เลย ตอนนี้เราจะถึงขั้นตอนการหมักหมูกันแล้วนะคะนี่หมู คอหมูย่างของเรานี่นะนี่ชิ้นแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนี่ นี่เลย นี่เลยชิ้นแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็น รากผักชีกับกระเทียมนะตำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ไปหมดนี่เลย นี่นะใส่ใส่ใส่อ้าวพี่กดรออะไรพี่กดก็ก่อไฟสิพี่กดจะรอพี่นุ้ยทำไม เรามันคนละขั้นตอนกัน นี่ก็ใส่น้ำมันหอยไปเลย น้ำมันหอย แล้วเราก็ทำการหมักเลยนะคะ หมักเลย คุกเขย่าเอ้ยขยำไม่ใช่เขย่า ขยำขยำให้เข้ากัน นี่นะ นี่มันจะหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะนี่ สีจะเป็นอย่างนี้นะโอ้โหแต่เวลา
หมู หมู เอ๊ะเรียกไปไหนว่าหมูเนี่ย หมู ให้เอามาย่างไม่ใช่ให้เอาไปลอยน้ำเอา ไปเอามาหมู
ฮะ มาแล้ว หมูของเรามาแล้ว
เอาทีละชิ้นมา เนี่ยจากการเขาไปเรียนหมักหมูมาจากโรงเรียนรัฐบาลหนองไหหลุมนะเนี่ยการหมักหมูที่ดีปิ้งที่ดี
เฮ้ย
โรงเรียนอะไรนะมึงชื่อเรียกชื่อโรงเรียนมาอีกรอบเนี่ย
รัฐบาลหนองไหหลุม
หนองหอยหลุม
เขาสอนว่าการ
มันอยู่ตรงไหนอะ
มันเป็นโรงเรียนที่ว่าสอนการย่างหมูโดยเฉพาะเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นคนหมักนะเมื่อกี้เนี้ย
เขาเป็นคนย่างมันจะอร่อยไหมอร่อยมันอยู่ที่คนย่าง
ไม่ใช่มันต้องอยู่ที่คนหมักคนหมักหมักไม่ดีมันก็ไม่อร่อยนะ
ถ้าย่างไม่ก็ไม่อร่อยอยู่ดีมันอยู่ที่คนย่าง
มันต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ไม่ใช่อะ
คู่กัน
ไม่ใช่
มันต้องอยู่ด้วยกัน
ก็บอกว่า
ไปเล่นน้ำไปเขาจะอยู่ตรงนี้เองไปเขาจะคอยดูเดี๋ยวเสร็จอะเขาจะเรียกไป ไปดำหาปลาก่อนไป ไปดำน้ำหาปลาไปอาชีพเก่าไม่ใช่เหรอดำน้ำหาปลา โอ้โห
เรือไอ้ยล่มเอาล่มปักข้างล่าง
โอ้ยไปแล้วลงไปแล้ว Oh no! หันไปให้ดู ลมพังไปแล้ว เอ้าพี่กดซ่อมได้เหรอ
ล่มรุ่นนี้ดี
เธอรุ่นของก็ดีจริงๆ เดี๋ยวเราจะสร้างแผลใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะ
ใครสร้าง
ฮะเดี๋ยวเราต้องไป ให้เคสแงสร้าง เดี๋ยวเราต้องไปประหลอกแคสแงสร้างแพให้เราเป็นแพใหญ่ๆเลยนะเวลาพายุมาแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องกลัวนะ นี่นะพี่นุ้ยคิดว่ามันสุกแล้วนะคะ มา พี่กดเร็ว โอ้ โห นี่นะ คอหมูย่างของเราเป็นไง โอ้โห เป็นไงคะน้องนี่นะโอ้โห เราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ในถาดนี้เลยนะ โอ้โห สุกด้วยสุกด้วยนี่นี่ นี่เวลาหั่นอ่ะเขาไม่หั่นตรงๆนะเขาจะหั่นเฉลียงเฉลียงอย่างนี้นะคะนี่เวลานั้นมันจะดูสวยฮะ เอาเลยเหรอ เป็นไงพี่กด
สุดยอด
เดี๋ยวสิรอกันก่อนสิพี่กดเดี๋ยวสิรอกันก่อน หมูไหม้แล้วหมูไหม้แล้วไม่กลับอ่ะโอ้โอ้
ดัง เดี๋ยวมา เนื้อกรอบ นุ่มหอมหอมมันอยู่ที่คนย่างครับ
อุ้ยมันอยู่ที่คนหมักนี่
นี่ครับน้ำจิ้ม กินอย่างนี้ครับ คิดถึงทีมงานพี่คลาสสิกนู้นเลย โดยเฉพาะพี่เติ้ลนะ พี่เติ้ลบอกว่าเนี่ย
โอ้ มีเยอะเลยอ่ะทีมงานพี่คลาสสิกนุกไม่อยู่
เดินดูเนื้อหมูเนี่ยแล้วดูน้ำจิ้มนะพี่เติ้ล
เสียดายเลยอ่ะ
เดินดู
โอ้ยพี่กดจะให้พี่เติ้ลดูโอ้
คอหมูย่างเยื่อๆจ้าอย่างนี้เหรอพี่เติ้ล
<laughs> อุ้ยปลาตอด นี่นะคะเราต้องทำการหั่น แบบนี้นะเดี๋ยวเราจะ เอาเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะร่วงน้ำอีกนะคะ พี่นุ้ยกลัวมันจะร่วงน้ำพี่นุ้ยต้อง ปึ้มนั่นร่วงจริงๆด้วย พี่กดเก็บกินได้อีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรครับวันนี้ ช่วยโลกเขียนใบลาน1 วัน
กินอันใหญ่เลยอะ
เนี่ยมา
โอ้โห
กินอย่างนี้ครับที่จุดต้นสายหมดครับ
แตงก็กรอบ
นี่ครับ
นี่ ผักอันนี้ก็กินได้นะมาลอง
ไหนๆพี่เนยลองมาดูหน่อยนะมันอันนั้นมันเป็นยังไงในนั้นที่มือเพราะเหมือนว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่นะโอ้เป็นอย่างนี้เอง แล้วกินอย่างนี้ครับน้องๆนี่ครับ
โอ้โห
ก็ห่อ
มันอันนี้มันคล้ายๆเมี่ยงเลยนะพี่กด โอ้โหหมูจะไหม้
เอา แล้วก็ เข็ม ยอดครับ
ลองกินคล้ายๆเมี่ยงก่อนเนาะ หมู ก็น้ำจิ้ม ก็ห่อ มันก็อร่อยนะ
อร่อย
แม่มึงสองคนเนี่ยเชิญแขกรับเชิญไปแดกจะหมดอยู่แล้วหมู นี่เหรอ
อื
เออเชิญกูตั้งนานแล้วไม่ได้แดกสักที รอกันสองคนนัวเลย
ลืม
อ
เนี่ยครับแค่แง่กินไม่ถูกครับนี่กินที่ถูกครับไม่ต้องกินงี้
คิดถึงพี่เติ้ล
ครับใช่
เติ้ลดู
ผักตามผักตามผักตาม
เมื่อกี้กล้องบังนะเนี่ย ขออีกมุมนึง
ขออีกมุมนึงขออีกมุมนึง ขออีกมุมนึง ลง
พี่เติ้ล พี่เติ้ลสายหมี
นี่นะจิ้มน้ำจิ้มจิ้มจิ้ม ค่อยๆตาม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 
ผักไม่ต้อง ฟันไม่เย
โอ้ยพี่นุ้ยต้องสุกพอดีพี่นุ้ยต้องรีบเอาลงก่อนโอ้ยพี่พูนเอ้ยกินข้าว ดูลมโอ้ยดู มันจะเป็นพายุแน่เลยเหมือนเราอยู่ในกลางทะเลเลยอะเนี่ย เราต้องหนีพายุเราต้องรีบ เอาลงก่อน โอ้โห ลมแรงมากเลย อุ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบกินแล้วก็ต้องรีบหนีพายุกันนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าฝั่งไม่ทันนะคะ ไม่มีใครมาช่วยเรากินเลยเรากินกันไม่หมดอ่ะ แล้วเราก็ทำซะเยอะเลยพี่กดอ่ะ ย่างซะเยอะเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยไม่ไหวแล้ว อร่อยก็อร่อย บรรยากาศก็ไม่เป็นใจเลย
ครับ เกิดว่าคลิปนี้พี่กดเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆเพราะว่าลมแรงมากครับสำหรับคลิปนี้ครับเรา แล้วก็
ฟังไม่รู้เรื่องพี่กดพูดช้าๆอย่ารีบ
พูดอะไรเลย
คลิปนี้นะคะพี่นุ้ยกับพี่กดก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าลมมันแรงมากเลยบรรยากาศ มันไม่เข้าใครออกใครนะพี่นุ้ยกลัวว่าฝนมันจะมาแล้วลมมันจะมาแรงกว่านี้แล้วเราจะเก็บแพของเราเนี่ยไม่ทันนะคะ คลิปนี้นะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดติดตามกับพี่นุ้ยกับพี่กดด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามในช่อง NNKChannel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กดแล้วก็พี่นุ้ยครับ ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วก็น้องๆคนไหน
แล้วก็ขอบคุณสำหรับแคสแงที่มาเป็นผู้ชิมของเราในวันนี้นะคะ
ครับผมแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากให้พี่กดทำเมนูอะไรกลางแม่น้ำนี้ครับ ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าพี่กด ทำได้แล้วพี่กดจะทำให้ดูเลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ยังไม่รู้
อ้าว ไม่เป็นไร เรายังมี ไปเลยไปเลยไปเลย